หนุ่มหล่อฮิตสุดเลย Mister Star ผู้เข้าประกวดแต่ละท่านสวัสดีค่ะ
ครับ
แนะนำชื่อก่อนนะคุณ
ผมชื่อมิกนะครับ เป็นตัวแทนของลพบุรีใน Mr. Star ของปีนี้นะครับ
ว้าวอีกท่านหนึ่ง
ผมวายุนะครับ ตัวแทนจากนครศรีธรรมราชครับ
ว้าวเตรียมพร้อมอย่างไรบ้างกับเวทีอันทรงเกียรตินี้
ก็มีการซ้อมอย่างเยอะเลยครับ
อืม
ก็ผมออกกำลังกายมากขึ้นเป็นพิเศษอย่างเห็นได้ชัดเลย แล้วก็มีการท่องสคริปต์มากขึ้น มีการที่จะต้อง พวกเจออะไรใหม่ๆอะครับทำอะไรใหม่ๆ ลองอะไรใหม่ๆ
ได้เลยหนูล่ะ
ส่วนผมก็ออกกำลังกายเหมือนกันครับ ก็วิ่งเวิ่งให้หุ่น firm ครับผม
ได้เลย
ฝึกพูด ฝึกเดินครับผม
ได้เลยอะไรคือกลยุทธ์เคล็ดลับที่ว่าฉันจะมาคว้ามงของ
ครับ
Mister Star ปีนี้
ก็ความจริงใจครับ ความตั้งมั่น ครับ
นี่ล่ะ
ผมตอนนี้ยังไม่อยากบอกว่าผมจะได้นะครับ แต่ก็ผมหวังว่าจะได้ ผมจะพยายามที่จะทำให้ดีที่สุดในการที่ผมจะได้ ก็ฝากให้กำลังใจผมด้วยครับ
ได้เลยขอกำลังใจคุณผู้ชมทางบ้านอีกครั้งหนึ่งเลย
ก็ขอกำลังใจให้ผมทั้งสองคน แล้วก็รวมถึง 77 คนทั้งหมดด้วยนะครับ ก็ขอบคุณครับ
ได้เลย
ขอให้กำลังใจทุกคนนะครับผมใน77จังหวัดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอประสบความสำเร็จในเวที บ๊ายบาย